เอมัน เคมเปอร์เป็นหนึ่งในฆาตกรต่อเนื่องที่มีชื่อเสียงในสหรัฐอเมริกาเขาได้รับสมญานามว่านักชำแหละอัจฉริยะเนื่องจากความฉลาดที่โดดเด่นและความอำมหิตที่ลึกล้ำซึ่งผสมผสานความคิดที่ซับซ้อนกับอาชญากรรมที่น่าสยดสยองเรื่องราวของเขาเต็มไปด้วยจุดหักมุมที่ไม่ธรรมดาและเต็มไปด้วยจิตวิทยาที่น่าพิศวง พากินเด็กชายที่เกิดมาในครอบครัวที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งและความรุนแรงถูกเลี้ยงดูในสภาพแวดล้อมที่ไม่มีความรักหรือการดูแลที่อบอุ่นแม่ของเขาเป็นหญิงที่แข็งกระด้างและเผด็จการเธอมักใช้คำพูดที่บาดลึกเพื่อกดดันและดูถูกพากินไม่ว่าเขาจะพยายามทำอะไรก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเพียงพอในสายตาของแม่ เมื่อพากินยังเด็กเขามักถูกบังคับให้อดทนต่อคำตำหนิและการวิจารณ์ที่ไม่มีวันสิ้นสุดเธอมักกล่าวว่าเขาเป็นเด็กที่ไม่มีค่าและไม่มีทางประสบความสำเร็จในชีวิตเสียงเหล่านี้ก้องอยู่ในหัวของเขาซ้ำเติมความรู้สึกว่าเขาไม่ดีพอที่จะได้รับความรักหรือความเมตตานอกจากนี้เธอยังควบคุมเขาอย่างเข้มงวดทั้งในเรื่องการใช้ชีวิตประจำวันและความสัมพันธ์กับคนรอบข้างทำให้เขารู้สึกเหมือนเป็นนักโทษในบ้านของตัวเอง พากินไม่มีที่พึ่งในครอบครัวแม้แต่พ่อของเขาก็ไม่ได้เข้ามาปกป้องหรือสนับสนุนเขาเมื่อเกิดปากเสียงในบ้านพ่อเลือกที่จะหลบเลี่ยงไม่เคยยืนหยัดเพื่อช่วยเหลือพากินความเงียบของพ่อและความกดดันจากแม่ทำให้เขารู้สึกโดดเดี่ยวและเริ่มสะสมความโกรธแค้นในใจ ในวัยเด็กพากินมักจะหลีกเลี่ยงการอยู่ในบ้านเขาชอบใช้เวลาอยู่คนเดียวเดินเล่นในป่าใกล้หมู่บ้านหรือหลบไปอ่านหนังสือในห้องสมุดท้องถิ่นที่นั่นเป็นที่เดียวที่เขารู้สึกสงบแต่ความสงบนี้ก็ไม่เคยอยู่นานเพราะเมื่อกลับถึงบ้านความเจ็บปวดและความทรมานใจก็กลับมาอีกครั้งความรู้สึกเกลียดชังที่เขามีต่อแม่เริ่มก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆแต่ลึกซึ้งในหัวใจของเขา ในช่วงวัย สิบห้า ปีธาวินเด็กหนุ่มที่เคยเงียบขรึมและเก็บกดได้กลายเป็นผู้ลงมือกระทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดเขาถูกส่งไปอยู่กับปู่และย่าในบ้านชนบทหลังจากที่แม่ของเขาอ้างว่าต้ององค์การให้เขาได้เรียนรู้ความรับผิดชอบและใช้ชีวิตในสภาพแวดล้อมที่สงบกว่าในเมืองใหญ่แต่สำหรับธาวินบ้านหลังนั้นไม่ใช่ที่หลบภัยหากแต่เป็นสถานที่ที่เติมเต็มความเจ็บปวดในจิตใจ ปู่ของธาวินเป็นชายสูงวัยที่เข้มงวดและชอบควบคุมทุกสิ่งแม้แต่เรื่องเล็กน้อยเช่นเวลาที่ธาวินต้องตื่นเช้าหรือสิ่งที่เขาต้องกินย่าของเขาเองก็มักร่วมสนับสนุนคำสั่งของปู่ไม่มีที่ว่างให้เขาได้มีความเห็นเป็นของตัวเองหรือมีอิสระในชีวิต ความอึดอัดสะสมขึ้นทุกวันธาวินเริ่มรู้สึกว่าการใช้ชีวิตในบ้านหลังนี้ไม่ต่างจากการถูกกักขังทุกคำสั่งทุกเสียงตำหนิทุกการกดดันเสมือนน้ำหนักที่ทับถมลงมาจนเขาหายใจไม่ออกกระทั่งวันหนึ่งความอดทนของเขาถึงขีดสุด ในเช้าวันนั้นปู่ได้ต่อว่าธาวินเรื่องเล็กน้อยเกี่ยวกับการจัดเก็บเครื่องมือในสวนน้ำเสียงของปู่ที่ดุดันและดูถูกทำให้เขาสั่นสะเทือนข้างในอย่างรุนแรงธาวินจับปืนล่าสัตว์ที่เก็บไว้ในโรงเก็บของเดินเข้ามาหาปู่และย่าแล้วลั่นไกความเงียบปกคลุมไปทั่วบริเวณ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงและสอบถามถึงเหตุผลที่เขาลงมือธาวินตอบด้วยน้ำเสียงเรียบว่าเพื่อหยุดพวกเขาไม่ให้ทรมานผมอีกคำพูดที่ดูเรียบง่ายแต่กลับสะท้อนถึงความทุกข์ทรมานทางจิตใจที่ธาวินเก็บไว้มาเนิ่นนานและกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตเขา หลังจากธาวินก่อเหตุสะเทือนขวัญด้วยการฆ่าปู่ย่าของตนเองครอบครัวที่เหลืออยู่ต่างตกตะลึงและไม่สามารถหาคำอธิบายที่เหมาะสมต่อการกระทำของเขาเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งรับผิดชอบคดีนี้ได้แนะนำให้ส่งตัวธาวินไปตรวจสอบสภาพจิตใจแทนที่จะนำเขาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมโดยตรง ธาวินถูกส่งตัวไปยังสถาบันจิตเวชสำหรับเด็กสถานที่ที่เต็มไปด้วยกำแพงสูงและความเงียบที่น่าอึดอัดที่นั่นเขาต้องเผชิญหน้ากับทีมแพทย์และนักจิตวิทยาที่พยายามค้นหาคำตอบเบื้องหลังการกระทำที่รุนแรงของเขาในช่วงแรกธาวินปฏิเสธที่จะพูดหรือแสดงความรู้สึกใดๆทุกคำถามที่ถูกยิงเข้ามาเขาตอบกลับด้วยความเงียบงัน เมื่อเวลาผ่านไปทีมแพทย์เริ่มสังเกตพฤติกรรมของธาวินอย่างละเอียดพวกเขาพบว่าเขามักจะแสดงออกถึงความโกรธที่ซ่อนอยู่ในน้ำเสียงและการกระทำเล็กๆน้อยๆแต่ในขณะเดียวกันเขายังมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ที่เกินกว่าคนในวัยเดียวกัน การวินิจฉัยในที่สุดระบุว่าธาวินมีลักษณะบุคลิกภาพแบบต่อต้านสังคมความไม่สามารถเข้าใจหรือเชื่อมโยงกับความรู้สึกของผู้อื่นประกอบกับความเย็นชาที่เขาแสดงออกมาทำให้แพทย์ตัดสินใจว่าการรักษาและการฟื้นฟูจำเป็นต้องใช้เวลา ระหว่างที่อยู่ในสถาบันธาวินเริ่มศึกษาเกี่ยวกับจิตวิทยาจากหนังสือที่ห้องสมุดของสถาบันจัดไว้ให้ความสนใจในเรื่องจิตใจของมนุษย์ทำให้เขาเริ่มวางแผนเกี่ยวกับการควบคุมสถานการณ์รอบตัวอย่างเงียบๆเขาใช้ความรู้ที่ได้เรียนรู้มาตอบคำถามของแพทย์ในแบบที่ทำให้พวกเขาเชื่อว่าเขาเริ่มมีพัฒนาการที่ดีขึ้น ภายในเวลาไม่กี่ปีธาวินได้รับการปล่อยตัวกลับสู่โลกภายนอกแต่ไม่มีใครรู้เลยว่าในจิตใจของเขาการหลอกลวงและการควบคุมกำลังกลายเป็นเครื่องมือใหม่ที่เขาพัฒนาขึ้นมาเพื่อใช้ในชีวิตของเขาเอง ธาวินถูกส่งตัวไปยังสถาบันจิตเวชสำหรับเด็กหลังจากก่อเหตุสะเทือนขวัญเขาในวัยเพียง สิบห้า ปีถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดจากทั้งทีมแพทย์และเจ้าหน้าที่ที่พยายามทำความเข้าใจพฤติกรรมของงอเขาแต่ธาวินเองกลับมีแผนการในใจตั้งแต่ต้นเขาไม่ได้เห็นสถาบันนี้เป็นที่ที่ช่วยฟื้นฟูจิตใจหากแต่เป็นโอกาสที่จะเรียนรู้และพัฒนาทักษะที่เขามองว่าสำคัญสำหรับการอยู่รอดในอนาคต สถาบันมีห้องสมุดเล็กๆที่เต็มไปด้วยหนังสือเกี่ยวกับจิตวิทยาและจิตเวชศาสตร์ธาวินใช้เวลาในแต่ละวันหมกมุ่นกับการอ่านเขาไม่ได้อ่านเพื่อหาวิธีรักษาตัวเองแต่กลับศึกษาความคิดของคนอื่นวิเคราะห์วิธีที่ผู้เชี่ยวชาญใช้ในการประเมินผู้ป่วยและจดจำรูปแบบคำถามที่มักถูกใช้เพื่อค้นหาความจริง ในระหว่างการสนทนากับนักจิตวิทยาธาวินเริ่มทดลองใช้สิ่งที่เขาเรียนรู้เขาตอบคำถามด้วยน้ำเสียงที่ดูจริงใจแสดงออกถึงความสำนึกผิดในแบบที่เจ้าหน้าที่ต้องการเห็นทุกคำตอบถูกคำนวณและเลือกสรรอย่างรอบคอบเพื่อให้พวกเขาเชื่อว่าเขากำลังเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น สิ่งที่ทำให้เขาโดดเด่นยิ่งขึ้นคือความสามารถในการสร้างเรื่องราวที่ฟังดูน่าเชื่อถือธาวินจะเล่าเรื่องราวในอดีตเกี่ยวกับการถูกทำร้ายหรือกดขี่โดยปรับเปลี่ยนรายละเอียดเพื่อให้สอดคล้องกับสิ่งที่แพทย์ต้องการฟังการกระทำนี้ไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อหลีกเลี่ยงการรักษาแต่เพื่อควบคุมสถานการณ์รอบตัว ในสายตาของทีมแพทย์ธาวินดูเหมือนเด็กที่เริ่มเปิดใจและพร้อมที่จะกลับเข้าสู่สังคมแต่ภายในใจของเขามันเป็นเพียงการสร้างภาพลวงตาสิ่งที่ธาวินได้รับจากการอยู่ในสถาบันนี้ไม่ใช่การฟื้นฟูหรือความสำนึกผิดแต่คือการฝึกฝนทักษะที่จะช่วยให้เขาก้าวข้ามข้อจำกัดและเป็นอิสระในแบบที่เขาต้องการ หลังจากที่ธาวินได้รับการปล่อยตัวออกจากสถาบันจิตเวชในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีเขากลับสู่สังคมในฐานะชายหนุ่มที่ดูเหมือนสงบและปรับตัวได้ดีแต่ภายในจิตใจของเขานั้นเต็มไปด้วยความโกรธความแค้นและความมืดมิดที่เก็บซ่อนไว้จากสายตาของคนรอบข้างไม่มีใครล่วงรู้เลยว่าเขาได้พัฒนาทักษะการหลอกลวงและควบคุมสถานการณ์ระหว่างอยู่ในสถาบันอย่างแยบยล ธาวินเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยการใช้ชีวิตเงียบๆและทำงานเล็กๆน้อยๆเพื่อไม่ให้เป็นที่สังเกตแต่ในใจของเขากลับเต็มไปด้วยความปรารถนาที่จะปลดปล่อยความคับแค้นในรูปแบบที่น่ากลัวที่สุดภายในเวลาไม่นานเขาเริ่มมองหาเหยื่อที่เหมาะสมผู้หญิงหนุ่มสาวที่เดินทางคนเดียวในสถานที่เปลี่ยวกลายเป็นเป้าหมายแรกของเขา การฆาตกรรมครั้งแรกของธาวินเต็มไปด้วยความโหดเหี้ยมแต่เขากลับรู้สึกถึงความสุขและความโล่งใจที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนเขาเริ่มวางแผนการล่าครั้งต่อไปอย่างระมัดระวังเลือกเหยื่อที่ดูไม่มีใครสนใจและไม่ทำให้เขาตกเป็นเป้าหมายของการสืบสวน วิธีการของเขาเต็มไปด้วยความรอบคอบและการวางแผนที่ละเอียดเขาใช้เสน่ห์และคำพูดที่ดูจริงใจหลอกล่อเหยื่อก่อนจะลงมืออย่างไร้ความปราณีหลักฐานถูกจัดการอย่างเรียบร้อยไม่มีสิ่งใดที่บ่งชี้ถึงตัวเขาทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่สามารถเชื่อมโยงคดีเหล่านี้เข้าด้วยกันได้ การฆาตกรรมของธาวินดำเนินต่อไปเขาไม่ได้แค่ฆ่าเพื่อความสนุกแต่เหมือนเป็นการแสดงออกถึงอำนาจและการควบคุมที่เขาโหยหามาตลอดชีวิตในสายตาของคนทั่วไปเขายังคงเป็นชายหนุ่มธรรมดาที่ใช้ชีวิตเรียบง่ายไม่มีใครคาดคิดเลยว่าเบื้องหลังรอยยิ้มที่ดูอ่อนโยนของเขาคือฆาตกรต่อเนื่องที่อำมหิตที่สุดในยุคของเขา ธาวินเป็นชายหนุ่มที่ดูเงียบขรึมและไม่โดดเด่นในสายตาของคนทั่วไปแต่ภายใต้ท่าทางธรรมดานั้นซ่อนความฉลาดล้ำลึกที่ไม่ธรรมดา ไอ คิว ของเขาอยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ซึ่งจัดว่าอยู่ในกลุ่มคนที่มีความสามารถทางปัญญาสูงกว่าค่าเฉลี่ยมาก ความสามารถนี้ทำให้เขามองโลกด้วยมุมมองที่เฉียบแหลมและสามารถคาดการณ์สิ่งต่างๆได้อย่างแม่นยำ ธาวินไม่ได้ใช้ความฉลาดของเขาเพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีงามหากแต่กลับใช้มันในทางที่น่ากลัวเขามองทุกสิ่งรอบตัวเป็นเกมที่ต้องชนะไม่ว่าจะเป็นการหลอกลวงผู้คนการปกปิดร่องรอยหรือการจัดฉากให้ดูเหมือนไม่มีอะไรผิดปกติความสามารถในการวิเคราะห์สถานการณ์และคิดล่วงหน้าหลายขั้นทำให้เขาวางแผนการกระทำของตัวเองได้อย่างรอบคอบ ในการเลือกเหยื่อธาวินศึกษาพฤติกรรมและชีวิตประจำวันของพวกเขาอย่างละเอียดเขาใช้เสน่ห์และคำพูดที่น่าเชื่อถือเพื่อสร้างความไว้ใจและเมื่อเขาลงมือทุกอย่างจะถูกคำนวณอย่างแม่นยำเพื่อหลีกเลี่ยงความผิดพลาดไม่ว่าจะเป็นสถานที่เวลาหรือวิธีการเขาสามารถจัดการทุกอย่างให้ราบรื่นราวกับมันเป็นบทที่เขาท่องจำมาล่วงหน้า นอกจากนั้นธาวินยังมีความสามารถในการปรับตัวและเรียนรู้จากข้อผิดพลาดเล็กๆที่อาจเกิดขึ้นเขาติดตามข่าวสารเกี่ยวกับการสืบสวนของเจ้าหน้าที่และใช้มันเพื่อปรับปรุงแผนของตัวเองความเฉลียวฉลาดนี้ทำให้เขาสามารถดำเนินการต่อเนื่องได้นานหลายปีโดยไม่ทิ้งหลักฐานสำคัญที่จะพาไปสู่การจับกุม ความฉลาดของธาวินกลายเป็นทั้งอาวุธและเกราะกำบังเขาไม่ได้แค่เอาตัวรอดแต่ยังสามารถควบคุมเกมที่เขาสร้างขึ้นมาเองได้อย่างสมบูรณ์แม้ในที่สุดเขาจะถูกจับกุมแต่ความสามารถทางปัญญาและการวางแผนที่เหนือชั้นของเขายังคงเป็นที่กล่าวขวัญถึงในฐานะฆาตกรที่เต็มไปด้วยเสน่ห์และความอัจฉริยะอันน่ากลัว ธาวินใช้เวลาหลายปีหมกมุ่นอยู่กับความเกลียดชังที่ฝังรากลึกในจิตใจแม่ของเขาเป็นผู้หญิงที่เขาทั้งรักและเกลียดในเวลาเดียวกันความทรงจำในวัยเด็กที่เต็มไปด้วยการถูกดูถูกกดดันและข่มเหงยังคงหลอกหลอนเขาแม้ว่าเขาจะพยายามใช้ชีวิตอย่างปกติในสายตาคนอื่นแต่ภายในใจความโกรธแค้นที่สะสมมานานกลับปะทุรุนแรงขึ้นทุกวัน ในคืนหนึ่งที่ทุกอย่างถึงจุดเดือดธาวินกลับมาที่บ้านหลังจากดื่มเหล้าจนได้ที่เมื่อเขาเจอแม่ที่ยังคงแสดงพฤติกรรมเดิมๆด้วยคำพูดที่เต็มไปด้วยการเสียดสีและดูถูกเขารู้สึกเหมือนถูกผลักเข้าสู่มุมอับคำพูดเหล่านั้นเป็นเหมือนชนวนที่จุดไฟในจิตใจของเขา ในขณะที่แม่ของเขากำลังหลับสนิทธาวินตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับความเกลียดชังที่คุกรุ่นมาทั้งชีวิตเขาเดินเข้าไปในห้องของแม่พร้อมอาวุธในมือและลงมือสังหารเธอด้วยความรุนแรงที่แสดงถึงความโกรธเกรี้ยวที่เขาไม่เคยแสดงออกมาได้อย่างเต็มที่ เมื่อการกระทำจบลงธาวินไม่ได้รู้สึกโล่งใจหรือสำนึกผิดแต่กลับรู้สึกว่าชีวิตของเขาถูกปลดปล่อยจากพันธนาการที่รัดแน่นมาตลอด ความตายของแม่กลายเป็นสัญลักษณ์ของการสิ้นสุดความทุกข์ทรมานทางใจของเขา แต่การกระทำครั้งนี้กลับไม่ใช่แค่จุดจบของความสัมพันธ์ที่บิดเบี้ยวระหว่างเขากับแม่มันยังเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในชีวิตของเขาการฆาตกรรมที่เต็มไปด้วยความเกลียดชังครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงความโหดเหี้ยมและการตัดขาดจากความรู้สึกผิดชอบชั่วดีที่เหลืออยู่ในตัวเขาแม้ว่าเขาจะพยายามสร้างภาพลวงตาให้คนอื่นเห็นว่าเขาเป็นคนธรรมดาแต่ความจริงที่ซ่อนอยู่ในใจนั้นไม่มีใครล่วงรู้ยกเว้นตัวเขาเอง หลังจากที่ธาวินลงมือฆ่าแม่ของเขาด้วยความโกรธที่สะสมมานานทุกอย่างดูเหมือนจะจบลงในคืนนั้นแต่ในขณะที่ร่างของแม่อยู่ในห้องที่เขาทิ้งไว้ธาวินกลับไม่ได้รู้สึกถึงความโล่งใจหรือความพอใจในสิ่งที่เขาทำเขากลับรู้สึกถึงความว่างเปล่าที่แท้จริงในจิตใจเมื่อสิ่งที่เขาคาดหวังไม่เกิดขึ้นความรู้สึกผิดชอบชั่วดีที่ถูกกดทับมาอย่างยาวนานกลับโผล่ขึ้นมาเขารู้สึกถึงความว่างเปล่าและความสับสนที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน ในความเงียบของคืนนั้นธาวินนั่งอยู่ในห้องของตัวเองคิดทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นเขาไม่ได้หนีหรือพยายามซ่อนร่องรอยใดๆเขารู้สึกว่าการหลบหนีจากสิ่งที่เขาทำจะไม่มีทางพ้นจากความจริงที่ฝังอยู่ในใจเขารู้ดีว่าเขาจะต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่เขาทำไปแต่สิ่งที่ทำให้เขาตัดสินใจในที่สุดคือการที่เขาตระหนักว่าเขาคงไม่สามารถหลบหนีไปได้อีกแล้ว ในที่สุดธาวินหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาและกดหมายเลขตำรวจด้วยมือที่สั่นเล็กน้อยเขาตัดสินใจโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยตัวเองโดยไม่หวังให้พวกเขามาค้นหาหรือจับกุมเขาเพราะเขารู้ดีว่าเขาจะไม่สามารถหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับความจริงได้อีกต่อไป เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจรับสายธาวินกล่าวสั้นๆว่าผมฆ่าแม่ของผมก่อนที่จะสารภาพทุกอย่างอย่างไม่มีการปิดบังเขาเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบและยอมรับว่าเป็นผู้กระทำทุกอย่างด้วยตัวเองการมอบตัวของธาวินในคืนนั้นไม่ใช่การยอมจำนนจากความกลัวแต่เป็นการยอมรับความจริงที่เขาไม่สามารถหลบหนีจากมันได้ หลังจากที่ธาวินมอบตัวและสารภาพการฆาตกรรมแม่ของเขารวมถึงการฆาตกรรมเหยื่ออื่นๆที่เกิดขึ้นติดต่อกันในหลายปีเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการสืบสวนและรวบรวมหลักฐานต่างงอเพื่อฟ้องร้องเขาในข้อหาฆาตกรรมต่อเนื่องความเงียบที่เขาสร้างขึ้นกลับไม่ได้ช่วยให้เขาหลุดพ้นจากผลกรรมที่เขาก่อขึ้นธาวินถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมเหยื่อสาวหลายคนและการฆ่าแม่ของเขา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ธาวินถูกตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิตในศาลการตัดสินในครั้งนี้เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเนื่องจากเขายอมรับโทษทั้งหมดโดยไม่มีการต่อสู้ทางกฎหมายเขารู้ว่าไม่มีอะไรที่สามารถช่วยให้เขาหลุดพ้นจากความผิดที่เขาก่อขึ้นได้หลังจากที่เขาสารภาพและไม่พยายามหลบหนีหรือโกหกเขาจึงยอมรับผลที่ตามมาอย่างไม่มีการต่อต้าน ในระหว่างการพิจารณาคดีธาวินไม่ได้แสดงความสำนึกผิดหรือแสดงอารมณ์ใดๆเขายังคงเป็นชายหนุ่มที่ดูสงบและเรียบง่ายเขาไม่ได้พยายามหลีกเลี่ยงการรับโทษเพราะในความคิดของเขาการรับโทษเป็นสิ่งที่เขาต้องเผชิญหน้ากับมัน เขาเห็นว่าการรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเองเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดแม้ว่าจะต้องใช้ชีวิตในคุกตลอดไป การตัดสินจำคุกตลอดชีวิตของธาวินทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในคดีฆาตกรรมที่มีชื่อเสียงที่สุดในประวัติศาสตร์ของอเมริกา แต่ในสายตาของเขาความยุติธรรมที่เกิดขึ้นกับเขากลับไม่ทำให้เขารู้สึกเสียใจหรือทุกข์ใจเลยเพราะในใจของธาวินเขาไม่เคยเห็นตัวเองในฐานะผู้กระทำผิดใหญ่หลวงเขาเพียงแค่ทำสิ่งที่เขาเชื่อว่าถูกต้องที่สุด เรื่องราวของธาวินไม่เพียงแค่เป็นเรื่องของการฆาตกรรมที่สะเทือนขวัญแต่ยังเป็นบทเรียนที่สำคัญเกี่ยวกับผลกระทบจากการเลี้ยงดูที่ผิดพลาดและการที่สังคมละเลยสัญญาณเตือนเกี่ยวกับปัญหาทางจิตใจธาวินเติบโตขึ้นในครอบครัวที่เต็มไปด้วยความรุนแรงและความไม่สมดุลโดยเฉพาะแม่ของเขาที่มักจะทำร้ายจิตใจเขาด้วยคำพูดที่แสนเจ็บปวดและการควบคุมที่เกินไป สภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมนี้เป็นพื้นฐานที่ทำให้เขาพัฒนาไปสู่บุคลิกภาพที่ต่อต้านสังคมและขาดความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อคนรอบข้าง ในช่วงเวลาที่ธาวินเริ่มแสดงพฤติกรรมที่ผิดปกติเขาไม่ได้รับความสนใจหรือการดูแลที่เหมาะสมจากครอบครัวหรือสังคมเขาถูกมองข้ามและไม่ได้รับการวินิจฉัยหรือการรักษาทางจิตเวชในช่วงเวลาที่จำเป็นความเงียบและการปฏิเสธที่จะรับการช่วยเหลือทำให้ปัญหาทางจิตใจของเขาได้รับการละเลยจนกระทั่งมันกลายเป็นเรื่องที่ยากจะควบคุมได้ เรื่องราวของธาวินชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของการสังเกตสัญญาณเตือนและการให้ความสำคัญกับสุขภาพจิตในวัยเด็กหากได้รับการดูแลและการวินิจฉัยที่ถูกต้องในเวลาที่เหมาะสมบางทีธาวินอาจไม่กลายเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่โด่งดังในที่สุด การเลี้ยงดูที่ผิดพลาดและการละเลยสัญญาณเตือนทางจิตใจเป็นสิ่งที่สามารถส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อชีวิตของเด็กคนหนึ่งและอาจสร้างผลลัพธ์ที่ยากจะย้อนกลับไปแก้ไขได้อีกต่อไป การเรียนรู้จากเรื่องราวของธาวินไม่ได้เป็นเพียงการศึกษาถึงผลลัพธ์ของการกระทำที่เลวร้ายแต่ยังเป็นการเตือนให้เราเห็นถึงความสำคัญของการดูแลและใส่ใจในสุขภาพจิตของบุคคลโดยเฉพาะในวัยเด็กที่การเติบโตในสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมสามารถส่งผลกระทบอย่างยาวนานหากเราทุกคนสามารถตระหนักถึงความสำคัญของการสนับสนุนผู้ที่มีปัญหาทางจิตใจในช่วงเวลาที่เหมาะสมเราอาจจะสามารถป้องกันไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรมในลักษณะนี้ขึ้นอีกในอนาคต การให้ความสำคัญกับการเลี้ยงดูที่อบอุ่นและการช่วยเหลือในเชิงจิตวิทยาตั้งแต่ต้นสามารถช่วยเปลี่ยนแปลงเส้นทางชีวิตของใครบางคนได้อย่างมหาศาล สิ่งที่เราควรทำในฐานะสมาชิกของสังคมคือการสร้างสภาพแวดล้อมที่ทุกคนได้รับการดูแลและเข้าใจ รวมถึงการเปิดโอกาสให้มีการพูดคุยและแก้ไขปัญหาทางจิตใจอย่างจริงจัง เพื่อให้ทุกชีวิตสามารถเติบโตขึ้นไปในทิศทางที่ดีและมีความสุขโดยไม่ต้องเผชิญกับความเจ็บปวดหรือความทารุณที่อาจเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาล เมื่อเราสามารถสร้างความตระหนักรู้และสนับสนุนกันได้สังคมของเราก็จะสามารถหลีกเลี่ยงภัยร้ายจากความเจ็บปวดทางจิตใจได้ดียิ่งขึ้นและทุกชีวิตที่เกิดขึ้นในสังคมนี้จะได้รับโอกาสในการเติบโตอย่างเต็มที่ในเส้นทางที่ดีงามและมีคุณค่า